สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคพี่น้อง ได้ยินเสียงลมบ่ครับ ฝนกำลังมานะครับออกเดินทางมาเมื่อเช้านี้ครับผมอากาศแดดเปรี้ยงๆนะครับอากาศร้อน ตกบ่ายมาท่านผู้ชมเบิงลม ฝนกำลังลงเม็ดพี่น้อง นะครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ วันนี้วันที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโอ้เสียงฟ้าพี่น้อง นะครับเอานะครับมื้อนี้พาเดินทางครับมาหาปู่ทุ่งฝน นะครับโอ้งวดสองสี่สองหกบ่ได้มาหาปู่ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมามาหาปู่นะครับเลขติดมานำกันศูนย์ห้าห้าศูนย์ นะครับอ่ามาแต่เลขติดได้อพี่น้องเด้อ นะครับมื้อนี้เดินทางมาหาปู่คือเก่าพี่น้อง นะครับอ่าจะพามารับชมครับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด บายมากจังไดฝนตกพี่น้องฝนลงเม็ดแล้วนะครับท่านผู้ชมเอ่อฝนลงเม็ดแล้ว คุณนะเอาพี่น้องเดี๋ยวหลบฝนก่อนท่านผู้ชมฝนตกฝนตก นี่ครับ บรรยากาศทางห้วยสงครามพี่น้องนะครับ อันนี้เป็นห้วยสงคราม พี่น้องปูปู ปูกระเบื้องเองพี่น้อง <laughs> ปูอยู่นี่นะปูกระเบื้องปูฟ้าฝนตกนะครับผมอยู่หน้าองค์ปู่ศรีสัตนคราชท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าก็จะทำบุญน้ำปูน้ำพี่น้องเนาะปูปูกระเบื้อง ถ่ายบรรยากาศให้เบิ้งเบิ้งพี่น้องพี่น้อง อันนี้ห้วยสงครามบ้านเฮานะครับฐาน้ำฐาน้ำมานี่น้ำเต็มพี่ที่พี่น้องอันนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ฝนหยุดตกไปหลายมื้อน้ำก็ลงแน่นะครับจักน้อยเดี๋ยวพี่น้องน้ำเต็มขึ้นไปเลย เต็มพี่เลยพี่น้องเต็มเกือบขึ้นมาทั้งพี่นะครับช่วงน้ำมาหลายนะครับห้วยสงคราม ห้วยสงครามบ้านเฮา นะครับอู้จังไหนบายมาฝนลงเม็ดท่านผู้ชมนะครับเมื่อเช้าแดดเปรี้ยงๆอยู่ เอาเดี๋ยวเข้าพาเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันไปชมไปฟังนำกันนะพี่น้องเนาะ อ่า ฝนตกแล้วนะครับผม ครับ
เมื่อยละ
กราบนมัสการครับปู่
สามอยู่ที่นี่
กรารนมัสการเจ้าค่ะปู่
เรียนพร
อ่าท่านผู้ชมวันนี้วันที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะพี่น้องพาเดินทางมาหาปู่ทุ่งฝนบรรยากาศฝนตกนะพี่น้องเด้อนะครับอาจจะไม่ได้ยินเสียงแน่นะครับมื้อนี้กะทำบุญน้ำปูน้ำพี่น้องนะครับพ่อได้ซอยคาปูนปู ปูปูกระเบื้องเอง <laughs> อาสาธุบุญนะพี่น้องเด้อบุญกุศลหนุนนำ เอฟ ซี ทุกท่านให้ได้บุญนำกัน ปูกระเบื้องเองเลยบอกปู
โอ้เบื้องแตก
ก็เอาปูเอากระเบื้องที่มันแตกแล้วพี่น้องมาปูอยู่นา
แตก ไป ขอไอ้ อะไรเขาว่า
ครับ
ขอไอ้
กระเบื้องกระเบื้องเก้า
บินบินตบาทก็เจ้า
บิณฑบาต อ่า
เออคนแล้วลั่น
ครับ
ได้ได้
ปูนี่ครับปูปูยุนายุนาล้านองค์ปูทำชมนะปูกระเบื้องปูกะ อ่านี่ละไปบิณฑบาตล้านกระเบื้องเพิ่นพี่น้องปูว่าเพิ่นกะให้มาเป็นกระเบื้องที่มันแตกแล้วท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ได้บ่าวเฒ่าทำบุญน้ำปูเพราะได้ซื้อปูน อ่าปูเฮ็ดเองหรอกปูว่า
ไปเรื่อยๆนี่แล้ว
อ่าปีนี้บ่มีบุญทอดเทียนนะปูนะ
บ่
ปีนี้ปูว่าอยู่วัดงดนะครับงด
หยุดกัน
งดบุญทอดเทียนปีนี้บ่มี
มันเมื่อย เมื่อยแล้วบ่มีแห้งสิเฮ็ด
อ่าเอา
พักผ่อนก่อนจะปีก่อน
มาฟังน้ำกันพี่น้องมาเลยเสียงฝนเนี่ยได้พี่น้องเด้อบ่าวเฒ่าจะว่าแห้งเนี่ย งวดที่ผ่านมาผันงวดมาหาปูโอ้พี่น้อง งวดบ่มาสองสี่สองหกเข่าทั้งบนทั้งล่าง งวดที่ผ่านมานะครับเลขติดมานำกัน นี่ไหมสามหากะมี นะครับสามหากะมีผันบ่มีสองหานะครับเลขเด่นเลขวิ่งบ่มาพี่น้องแต่ว่าเลขติดมานำกัน นะครับ
น่าจะเป็นสามหาร
อ่าเลขติด
จ้าปู
เลขติดศูนย์
มันออกยังก็หาสองหรือสองหาร
สองห้า
หาสองปู
โอ
สองค่ะ
้
อ่าพี่น้องศูนย์หามานำกันบ่เข่าเด้อพี่น้องเด้อ
บ่เข้า
อ่าเอาพี่น้องเอาไหมงวดนี่ เอาปูบาทนี่ ให้ปูเขียนให้ท่านผู้ชม ครับ
ฟ้าก็ห้อง
ฟ้ากับห้องเสียงฟ้าแน่นะปู
ขย่านฟ้าอยู่ได้ล่ะ
อ่า ครับผม
ใช่ล่ะ จำบ่ได้
ฝนตกตกนะคะ
ครับ เอาปูเขียนไว้ให้แล้วละพี่น้อง อ่า เสียงฝนเนี่ยได้ท่านผู้ชมเด้อ
มือก็งามงามเด้
ปูทำงาน
ปู ปูไอ ปูกระเบื้องพี่น้อง
ไปมาอยู่
มื้อเช้าจังไหนแดดคักๆใบมาจังไหนฝนตกเนาะปูเนาะ
นั่นแหละมันหลายมือมันหลายมือแล้ว
เออมันอบเอามันฮ้อนเอาหลายมือไหมพี่น้อง หนึ่งกับหก
นี่คือให้แปล อ่า
เอาบาทนี่
มันคือตัวเก่าดิมันก็มาได้คือเก่าเนาะ
ปู เลขติดจะบ่มานำกันบ่นี่
จักแล้ว
สองแปดพี่น้องเลข
ได้เด้มันมาบ่ได้เด้สองห้าแปดห้าสองเนาะ
อ่า อ่าเลขมันเลขฟันเบาเท่าไหมพี่น้อง
โอเค
ครับผม
เออมันก็เป็นได้มัน
จะมาบ่ อ่า
เลขซุมื้ออย่าว่ามันบ่มาเนาะ
ครับผม
ค่ะปู
มาอีกมากลับไปกลับมา
แม่นครับปู
เลข
เอาวงตัวไหนปู
เอาคือเอาไว้แท้
เอาเลยปูวงให้ เอฟ ซี เพิ่นนี่ได้ไปหาไอ้ลอตเตอรี่ อ่าเอาปูนี่ตัวนี้วงให้เพิ่น ผู้เพิ่นอยากได้หน่อยคู่พี่น้องผู้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นอยาก โอ้ยบ่าวเฒ่าอยากได้คู่เดียวสองคู่นะครับพี่น้อง
เขาก็มักทั้งสองแหละว่าเลขสุดเลขเลขวิ่ง
อ่าถ้าเด่นทั้งสองกับขีดเด่นทั้งสองก็ได้ปู
เนาะ
อืม
เอาตัวนี้ก่อนแหละเอาตัวนี้ก่อนเนาะ
อ่า เด่นหนึ่งปูว่าหกหกกระเด็น
มักคือกัน
อ่า อยากได้น้อยคู่เอาตัวที่ปูว่องนะพี่น้องเด้อ หนึ่งแปด นี่หนึ่งแปดหกแปดหนึ่งสี่
สาม
เท่านี้บ่ปู
ทำอีกตัว
อ่า ปูจะเน้นว่ากลับตัวด้วยได้อพี่น้องเด้อ กลับด้วยอ่า เอา ฝนกระซ่าพอดีพี่น้องฝนก็เป็นใจอยู่
เอา
อ่าฝนก็เป็นใจอยู่ซ่าแล้ว
โอ้ตกใจเบิด เสียงฟ้าเสียงฝนลมลมมา
อ่า อ่ะท่านผู้ชมปู่ทุ่งฝนนะพี่น้องนะ สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้พี่น้องเด้อนะครับ เลขเด่นเลขวิ่งหนึ่งกับหกได้พี่น้องปูว่าเด่นซ้ำกันละแต่ว่าถ้าให้เลือกปูเน้นหนึ่ง นะครับเลขติดสอง สี่ ห้า แปดถ้าผู้ใดมักเลขติดจับใส่น้ำกันได้พี่น้องเด้อ ผู้ใดมักสอง สี่ สอง ห้า สอง แปดนับห้า แปดจังสี่ สี่ แปดจังสี่ อ่าจับใส่เอาเพราะว่างวดที่แล้วนี่มาเด้เลขติดปูนี่ นะนะครับผันเลขเด่นมามาผันเลขติดผันมาน้ำกันศูนย์ห้า
เออมันเป็นเรื่อยเนาะ
นะครับ อ่าแต่ว่าจับคู่บ่เข้าพี่น้องนะครับ
เรื่อย เลขวิ่งบ่มาเลขติดมากันหาเที่ยวก็
อ่า งวดเข่าทั้งบนทั้งล่างกับบ่มางวดสองสี่สองหกพี่น้องเอางวดนี้ละ จับคู่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด นะครับหก สอง หก สี่ หก ห้า หก แปด นะครับปูเน้นไห่วงไห่ขึ้นหนึ่งแปด หนึ่ง สี่หลักหกคือหกแปด ซ้ำนี่เนาะปูเนาะ
ทำตัว
อ่า
เก่า
อ่าหาได้โชคได้มานได้พี่น้องเด้อ นะครับหาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ บ่มักบ่เป็นหยัง เบิ่งไว้ซื่อๆเบิ่งไว้ก่อนนี่ละ อ่า
สูตรก็ก็บ่ได้บ่ได้ปรับตัวเดียว
บ่ได้ปรับสูตรบ่ปู
ว่าสิปรับอยู่
อ่า
มันก็จังมันก็จังมาเฮ็ดให้เฮาอันนี้เนาะ
เออเอา
เดี๋ยวปรับอยู่
เอางวดนั่น
ถ้าเบิ่งงวดนี่สิปรับอยู่
อ่า แต่ว่ามั่นใจบ่ปูงวดนี่ งวดนี้เป็นจังไดงวดนี้
ก็มักอยู่เด้ล่ะ
มักยืนบ่ปู
เออ
มักตัวที่เน้นนี่เลยบ่ปู
นะมักนี่ล่ะ
อ่ามักตัวที่เน้นนี่เลยนี่พี่น้องปูมักตัวที่เน้นนี่เลย แต่ว่าผู้ใดมักหนึ่งสองหนึ่งห้าก็ติดไว้ได้พี่น้องได้หลักหนึ่ง แต่ปูเน้นให้เพื่อผู้เพิ่นมักหน่อยคู่หนึ่งสี่หนึ่งแปดกับหกแปด ถ้าผู้ใดมักหลักหกกับหกสองหกสี่หกห้าได้พี่น้อง อ่า นะครับที่ปูวงให้ก็สำหรับคนที่อยากได้น้อยคู่ เพราะว่า เอฟ ซี ก็หลายพี่น้องคอมเมนต์มาว่าอยากได้คู่เดียวเด้อบ่าวเทาแอบ นะครับ มันเป็นสูตรไหมพี่น้องนะครับเป็นสูตรเพิ่นก็ลงให้ตามสูตร นะครับเขาเลือกเอาครับถ้าว่ามักตัวที่ปูเพิ่นวงให้เขาก็เลือกเอาถ้าเขาถูกใจตัวใดเขาก็เลือกเอาไหมพี่น้อง นะครับ เพราะว่าปูเพิ่นกับบ่ฮู้ดอกว่ามันจะออกตัวใดท่านผู้ชมปูก็ให้ตามสูตรงวดแม่นงวดเขาก็มี งวดบ่แม่นงวดบ่เขาก็มีแหมพี่น้องอืม เขาบ่าวเฒ่าก็ว่าเขาเด้ท่านผู้ชมบ่เขาก็ว่าบ่เขานะครับผม แต่ว่าก็มานะพอได้ เอฟ ซี ได้เบิ่งแออหามันเขาของปูเพิ่นจะว่าอ้าวคือบ่ได้มาเพิ่นจะว่าอีกล่ะคืองวดสองสี่กับสองหกนะ เสียดายมาอยู่บ่แม่นบ่มาเด้พี่น้อง บ่พอปู
สิลองสิลองปรับเบิ่งดอก
คันบ่เขางวดนี้จะปรับเนาะปู
สิปรับเบิ่งแหละปรับเบิ่งเบิ่งไปเดี๋ยวมันมันได้เข้าเออเขาได้เข้าบ่นะ
อ๋อจะปรับเบิ่งไว้ อ่าปูจะปรับเบิ่งสูตรไว้
ปรับ ปรับเบิ่งถ้ามันเข้าหรือบ่เข้า
ใครเนี่ยตกบ่แห้งเนาะปูเนาะฝนก็ได้ จะปูให้เต็มนี่เลยบอกปูล้านนี่กระเบื้องเนี่ย
มันมีมันมีส่ำนี้เด้
เอาปูซ้ำนี่
มันก็มีก็ปูอีก
ปูอีกเอาจะปูให้เต็มแต่ว่าซ้ำนี่กับปูกับปูกับปูเป็นกระเบื้องเศษพี่น้อง
เศษมันแตก
เป็นกระเบื้องที่แตกนะครับเพิ่นเพิ่นให้มาปูว่าไปบิณฑบาตอยู่ร้านขายกระเบื้องเพิ่นก็โอ้แต่ว่าเพิ่นก็ดีว่าซั่นปูว่าพอแต่ว่าไปขอเพิ่นเพิ่นก็ตักให้เลยเพิ่นบ่ได้ใส่เนาะปูเนาะ
เออตักใส่รถ
เออร้านร้านขายกระเบื้องกสาธุบุญน้ำเพิ่นปูว่าถ้าเจ้าก็ให้มาเป็นกระเบื้องที่มันแตก
เขาก็นัดอยู่ดอกว่าอีกสองเดือนมาเอาทีหนึ่งโอ้ยสอง
สองใครเจ้าอยากให้ที่ปูเออข้าเจ้าอยากให้
เดือนสองเดือนมาถาม
บ่าวเฒ่ามามันนี่ก็พ่อได้ทำบุญซอยไอ้ปูนน้ำปูน้ำพี่น้องเออ นะครับเล็กๆเล็กๆน้อยๆ
มันบ่แม่นดอกไอ้ ถ้าเราบ่เฮ็ดจั่งซี้ล่ะฝนตกมามันเป็นตะไคร่น้ำ
แต่ใครมันเมือนบ่ปูเอาใส่กระเบื้องสิกระเอาแต่ว่า
แม่น มันหยาบอยู่เพราะว่าเราทุบแตก
มันหยาบอยู่ เออมันมันกระเบื้องแบบเรียบๆพี่น้องมันหยาบอยู่
เออเราเคาะๆๆมันแตกอีกเด้บ่แม่นว่าสิปูนแผ่นเลย
อ่า คอยมัน เออถ้าเป็นแผ่นนี่มือนนี่ปูถึงน้ำเนี่ย
เราเฮ็ดให้มันน้อยลงนะ
อืม
จากที่เราก็ทุบให้มันแตกแตก
อ่า เอานะพี่น้องแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อปู่ทุ่งฝนท่านผู้ชม สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขเด่นเลขวิ่ง หนึ่งกับหกปูวาเด่นซ้ำกันเด้อไถเลือกปูเน้นที่หนึ่งเลขติด สอง สี่ ห้า แปด ผู้ใดมักเลขติดจับใส่กันจับใส่กันเอางวดที่ผ่านมา ห้า กับ ศูนย์ มานำกันเลขติดเลขเด่นบ่มานะครับจับคู่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปดนะครับวงกลมที่ หนึ่ง สี่ กับ หนึ่ง แปด หลักหนึ่งหลัก หก หก สอง หก สี่ หก ห้า หก แปด วงกลมที่ หก แปด พี่น้องน้อยคู่ผู้ใดมักน้อยคู่กับ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด กับ หก แปด เท่านั้น แต่ว่าผู้ใดมีเลขตรงใจในนี่กะ กระจับเอาพี่น้องนี่ตัวร่องนี่ห้ามักนะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชม กราบขอบคุณขอบคุณปูสาธุครับผม นะครับ
เดี๋ยว
ไอโชคให้มานะปูเนาะ
อ่าส่งๆมาส่งๆมา
สาธุครับท่านผู้ชมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผมให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผมให้โชคให้มานให้เฮงๆให้ร่ำให้รวยพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ